สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ระดับชั้นม.1 นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนไปเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะไปทบทวนบทเรียนกันบ้างแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของความขาดแคลน การเลือกแล้วก็ค่าเสียโอกาสนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สั่งงานไปทั้งหมด 2 ข้อนะคะ เกี่ยวกับส้ม 9 ผล หลายคนก็ส่งเข้ามาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยในระดับชั้นม.1 นะคะ ใครยังไม่ได้ทำให้นักเรียนรีบทำส่งคุณครูนะคะ จะใส่สมุดรายวิชาเศรษฐศาสตร์ก็ได้ หรือจะใส่ในกระดาษรายงานกระดาษ A4 ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้ว 2 ข้อนะคะ หลายคนก็ได้เข้าไปทำแบบทดสอบแล้ว บางคนก็ตอบเกินครึ่งก็ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ แต่บางคนก็ยังตอบไม่ถึงครึ่งเลยจะ 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้นักเรียนจะสอบผ่านเกินครึ่งนั่นเอง ส่วนในวันนี้เรามาดูเรื่องของวันนี้นะคะ ความขาดแคลน การเลือกแล้วก็ค่าเสียโอกาสนะคะ มันคืออะไร อันดับแรกก็ต้องมาดูก่อนว่า ถ้าเกิดว่าจุดจุดหนึ่งนักเรียนจะต้องเลือกขึ้นมา ระหว่างสิ่งสองสิ่ง นักเรียนจะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างทุนเรียนฟรี คุณจะเรียนยังไงก็ได้ จะจบปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอก หรือจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ คือทุนเรียนฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนกับเงินจำนวน 10 ล้านบาท ถ้าเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเลือกตรงนี้ ถ้าเกิดครูมีตัวเลือกให้นักเรียนอยู่ 2 ตัว นักเรียนจะเลือกอะไรระหว่างทุนเรียนฟรีกับเงิน 10 ล้านบาท หลายคนเลือกทุนเรียนฟรี เพราะอาจจะให้เหตุผลว่าที่บ้านหนูก็ยากจน แต่ก็พอมีพอกินนะคะ พอเลี้ยงตัวเองได้ หนูก็อยากได้ทุนเรียนฟรีมากกว่า ถ้าหนูเรียนจบ หนูอาจจะได้เอาเงินมาช่วยเหลือมาจุนเจือครอบครัวได้นั่นเอง แต่บางกลุ่มนักเรียนอาจจะเลือกเงินจำนวน 10 ล้าน เพราะปัจจุบันก็ถือว่าเงินถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ 5 นอกจากปัจจัย 4 ที่เราเคยเรียนมาถูกต้องไหมคะ เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เราต้องใช้เงินซื้อ เหตุผลของนักเรียนก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ผิดนะคะ เพราะความแตกต่างของบุคคลย่อมมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน และเหตุผลของแต่ละคนก็ย่อมไม่เหมือนกันนั่นเอง ฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งถ้าให้เลือกระหว่างรูปร่างดีกับมีสมองที่ดี นักเรียนจะเลือกอะไรคะ หลายคนรักสุขภาพก็บอกว่าหนูขอแบบมีรูปร่างดีดีกว่าค่ะมีรูปร่างดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งถูกไหมอ้าวใส่เสื้อผ้าใส่อะไรก็สวยแต่บางคนบอกไม่เอาดีกว่าขอมีสมองดีดีกว่าเพราะถ้ามีสมองดีเราก็เหมือนกับว่าเรามีปัญญาที่เฉลียวฉลาดสามารถทำอะไรก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูบทเรียนที่เราเรียนวันนี้กันความขาดแคลนหมายถึงอะไร นะคะเมื่อสักครู่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆให้นักเรียนเลือกเป็นการเข้าสู่บทเรียนต่อมาเรามาดูความหมายของความขาดแคลนกันดีกว่า ความขาดแคลนนะคะหมายถึงผลที่มาจากการที่มีทรัพยากรอยู่อย่าง จำกัดนะคะทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการที่มีอยู่อย่างอะไร ไม่จำกัดจึงทำให้เกิดสภาวะความขาดแคลนขึ้นมาซึ่งจะมีผลต่อความขาดแคลนถาวรความขาดแคลนถาวรเช่นที่ดินเพราะเราไม่สามารถหาซื้อเพิ่มได้อีก แต่บางอย่างก็อาจจะเป็นการขาดแคลนแบบเป็นบางช่วงบางเวลา เช่นน้ำอาจจะขาดแคลนในช่วงฤดูแล้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณครูสอนไปเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนักเรียนจะรู้ว่าวิชาเศรษฐศาสตร์นั้นหมายถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะให้เพียงพอต่อความเพื่อที่จะตอบสนองอะไรความต้องการของมนุษย์ที่มันไม่มีอยู่อย่างไม่จำกัดนั่นเองพูดง่ายๆเลยทรัพยากรมันมีหลายแบบนะคะแบบถาวรใช้แล้วหมดไปหรือใช้แล้วมีสิ่งอื่นมาทดแทนแต่มันก็หมายถึงว่าความต้องการของมนุษย์นั้นมีอยู่อย่างไม่จำกัดด้วยถูกไหมคะอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปเช่นนักเรียนเนี่ยอาจจะถูกหวยหรือถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1 6 ล้านบาทบางคนบอกโอ๊ยถูกรางวัลที่1ขอใช้หนี้แทนพ่อแม่ก็พอละเหลือก็จะเก็บไว้ใช้ยามเฒ่ายามแก่แต่เปล่าเลยพอได้เงินมาแล้วเป็นไงคะอาจจะไปใช้หนี้บางคนบอกโอ๊ยความต้องการสิ่งต่อไปอยากได้บ้านหลังใหม่อยากได้รถยนต์คันใหม่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากซื้อทุกสิ่งอย่างเมื่อเรามีเงินฉะนั้นเนี่ยความต้องการของมนุษย์มันมีไม่ที่สิ้นสุดแล้วก็มีแบบไม่จำกัดนะคะจึงส่งผลให้เกิดความขาดแคลนนักเรียนจำไว้เลยประเด็นสำคัญมันอยู่แค่ตรงนี้ลูกประเด็นสำคัญมันอยู่แค่ว่าทรัพยากรมันมีจำกัดแต่ความต้องการของมนุษย์มันมีไม่จำกัดมันจึงส่งผลให้เกิดความขาดแคลนทรัพยากรขึ้นมานั่นเองซึ่งทรัพยากรถ้าเกิดความขาดแคลนแบบถาวรก็เช่นที่ดินอย่างสมมุติตอนนี้หนูมีที่ดินอยู่10 ไร่ แต่สถานการณ์โควิดมันระบาดอย่างหนักโอ้ยฉันไม่มีเงินจะกินแล้วขายถ้าหนูขายที่ดิน10 ไร่นี้ไปถามว่าหนูยังเหลือที่ดินอยู่ไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่เหลือแล้วถามว่าจะมีมาทดแทนได้ไหม อาจจะมีได้ถ้านักเรียนไปซื้อที่ดินต่อแต่มันอาจจะไม่มีถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ไปซื้อที่ดินเพิ่มนั่นเองฉะนั้นที่ดินที่มันอยู่บนโลกใบนี้ลูกมันมีแบบจำกัดมันไม่ได้มีงอกเงยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนักเรียนมองภาพออกไหมคะ ว่าที่ดินมันมีอยู่สม่ำเสมอมันมีเท่าไหร่สมมติมี10ตารางกิโลเมตรมันก็มีแค่10ตารางกิโลเมตรบนโลกใบนี้มันไม่สามารถผุดขึ้นมาเพิ่มเติมจากเดิมได้อีกแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเพิ่มได้เช่นน้ำฤดูแล้งเนี่ยถ้าฝนมันไม่ตกโอ้ยนาเราข้าวเราก็ตายอ้อยเราก็แห้งแล้งเหลืองแบบนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยฤดูแล้งน้ำมันอาจจะขาดแคลนได้แต่เมื่อไรก็ตามที่ฝนมันตกลงมาอาจจะตกตามธรรมชาติหรือตกจากการที่เราทำฝนเทียมก็ได้นะคะมันก็จะทำให้น้ำทำไมคะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเอง ต่อมาการเลือกคืออะไร การเลือกหมายถึงทรัพยากรในการผลิตเกิดความขาดแคลนมันจะสืบเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเมื่อมันเกิดความขาดแคลนขึ้นมามันจึงกำหนดชะตาเราว่าเราจะต้องเลือกแล้วนะเพราะมันเหลือแบบจำกัดแล้วเราจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกทรัพยากรให้เหมาะสมกับเราแล้วเกิดประโยชน์สูงสุดกับเรานะคะเช่นที่ดินน้ำน้ำมัน ถ้าณตอนนี้มันมีอยู่อย่างจำกัดนักเรียนก็ต้องตัดสินใจแล้ว3สิ่งนี้นักเรียนจะเลือกอะไรก่อนที่มันเกิดประโยชน์กับเราที่สุด นะคะแล้วก็เหมาะสมกับเราที่สุด ต่อมาคือค่าเสียโอกาส3คำนี้มันจะสืบเนื่องกันเลยนะลูกนักเรียนต้องเข้าใจจากคำแรกก่อนแล้วนักเรียนจะมองภาพออกจากภาพคำต่อๆไป คำที่3คือคำว่าเสียโอกาสหรือค่าเสียโอกาส ค่าเสียโอกาสหมายถึงมูลค่าสูงสุดที่เราไม่ได้เลือก นะคะถ้าพูดแบบนี้นักเรียนยังมองภาพไม่ออกถูกไหมลูกก็ไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกัน สถานการณ์ตัวอย่างคือสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ 100,000 บาท ถ้าเรานำไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย 3,000 บาท ถ้าเรานำไปปล่อยกู้เราจะได้ดอกเบี้ย 8,000 บาท แต่ถ้าเรานำเงิน 100,000 บาทไปลงทุน เราจะได้กำไรที่ 10,000 บาท หนูจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่า 100,000 บาทตรงเนี้ยเราเอาไปฝากธนาคาร เราจะเสียค่าโอกาสเท่าไหร่ 10,000 บาท ถามว่าทำไมเสีย 10,000 ก็ความหมายของคำว่าค่าเสียโอกาสหมายถึงมูลค่าสูงสุดที่เราไม่ได้เลือกนั่นหมายความว่ากรณีที่1ถ้านักเรียนมีเงิน 100,000 บาท นักเรียนเอาไปฝากธนาคารนักเรียนจะได้ดอกเบี้ยแค่เท่าไหร่ลูก 3,000 แล้วนักเรียนจะไม่ได้อะไรลูก ก็จะไม่ได้การปล่อยดอก 8,000 เอาไปลงทุน 10,000 นักเรียนจะไม่ได้ทั้ง 8,000 แล้วก็ 10,000 แต่มันหมายถึงมูลค่าสูงสุด ฉะนั้นจะมีค่าเสียโอกาสที่ 10,000 บาท นะคะ แต่ถ้ากรณีที่ 2 นักเรียนมีเงิน 100,000 บาท นักเรียนเอาไปปล่อยกู้ นักเรียนจะได้ดอกเบี้ย 8,000 บาท นักเรียนจะเสียค่าโอกาสเท่าไหร่ลูก สูงสุด ก็ต้อง 10,000 บาท นะคะ แต่ถ้านักเรียนเลือกเอาเงิน 100,000 บาทไปลงทุน นักเรียนจะเสียค่าโอกาสมูลค่าสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยถ้าเลือกเราได้กำไร 10,000 เลยนะ เอาไปลงทุน เราจะเสียค่าโอกาสไปทั้งหมด 8,000 บาท วิชาเศรษฐศาสตร์แน่นอนว่าจะมีวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง นักเรียนพอมองภาพออกไหมลูก นะคะ ค่าเสียโอกาสก็คือมูลค่าสูงที่สุด ที่เราไม่ได้เลือกนั่นเอง อย่างเงิน 100,000 บาทตอนนี้เรามีอยู่ 3 กรณีถูกไหมลูกนั้นจะไปอย่างช้าๆนะคะ กรณีแรกถ้าหนูเอาเงินไปฝากเงินที่กับธนาคารเนี่ย 100,000 หนูจะได้ดอกเบี้ย 3,000 สิ่งที่หนูจะไม่ได้คือดอกเบี้ย 8,000 จากการปล่อยกู้ แล้วกำไร 10,000 จากการลงทุน นึกออกไหมคะ แต่ถ้าหนูเลือกกรณีที่ 2 ก็คือเอาเงินไปปล่อยกู้ สิ่งที่หนูจะได้ก็คือดอกเบี้ย 8,000 แต่หนูจะไม่ได้อะไรลูก ไม่ได้ดอกเบี้ยจากธนาคาร 3,000 ไม่ได้เงินลงทุน ไม่ได้กำไร 10,000 บาท แต่ถ้าเกิดหนูเลือกกรณีที่ 3 หนูเอาเงิน 100,000 ไปลงทุน หนูจะได้กำไร 10,000 นะลูก แต่หนูจะเสียค่าเสียโอกาสแค่ 8,000 ก็คือดอกเบี้ย ก็ 8,000 กับ 3,000 อันไหนมากกว่ากันล่ะ ก็ต้อง 8,000 ถูกไหม ถ้าหนูเลือก 3,000 8,000 กับ 10,000 อะไรมากกว่า 10,000 แต่ถ้าหนูเลือก 8,000 3,000 กับ 10,000 อะไรมากกว่า 10,000 แต่ถ้าหนูเลือก 10,000 3,000 กับ 8,000 อะไรมากกว่า 8,000 นั่นแหละมูลค่าสูงสุดที่เหลืออยู่นั่นแหละ คือสิ่งที่หนูไม่ได้เลือก เราเรียกว่าค่าเสียโอกาส เอาไปเพิ่มความเข้าใจที่สถานการณ์ตัวอย่างที่ 2 สมมุติว่านักเรียนมีที่ดินอยู่ 3 ไร่ กรณีที่ 1 นะคะ หากใช้ที่ดินทำนา เมื่อครบปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยต่อเดือน 6,000 บาท กรณีที่ 2 หากนักเรียนเอาที่ดิน 3 ไร่นี้ไปปลูกมะนาว ครบ 1 ปีหนูจะได้รายได้เฉลี่ย 15,000 บาทต่อปีต่อเดือนขอโทษนะคะ ต่อเดือน แต่ถ้าเป็นกรณีที่ 3 หนูเอาที่ดินไปทำฟาร์มเห็ด เมื่อครบ 1 ปีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนหนูจะได้อยู่ที่ 25,000 บาท เราจะไปกันอย่างช้าๆ สมมุติว่าครูเลือกกรณีที่1นะคะครูบีมีที่ดินอยู่3ไร่ครูบีเลือกจะเอาที่ดิน3ไร่ตรงนี้ไปทำนาฉะนั้นเนี่ย1ปีครูบีจะมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 6,000 บาทถามว่าค่าเสียโอกาสที่ครูจะต้องเสียไปเท่าไหร่ลูก เรามีตัวเลขไม่เยอะเลยค่ะมีแค่ 6,000 15,000 และ 25,000 บาทเนี่ยเห็นไหมคะ 6,000 15,000 แล้วก็ 25,000 ฉะนั้นถ้าครูบีเลือกกรณีที่1นำที่ดินไปทำนาครูบีจะเสียค่าโอกาสอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ นะคะครูจะไม่ได้รายได้เฉลี่ยจากการทำฟาร์มเห็ดถูกไหมลูก แน่นอนว่าถ้าเกิดครูบีเลือกกรณีที่2ครูจะเอาที่ดินของครูเนี่ยไปปลูกมะนาวครูก็ต้องเสียค่าโอกาสเท่าไหร่ลูก ก็ 25,000 บาทเหมือนเดิม ถูกต้องไหมคะเพราะ 25,000 มันสูงกว่า 6,000 และ 15,000 ต่อมาถ้าครูเลือกกรณีที่3ครูจะใช้ฟาร์มเห็ด ถามว่ากรณีที่3เนี่ยครูจะได้รายได้เฉลี่ย 25,000 แล้วนะครูบีจะเสียค่าเสียโอกาสเท่าไหร่คะ 15,000 บาทนะคะลูกพอเข้าใจหรือเปล่าคะ หากใครไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกและค่าเสียโอกาสมาให้นักเรียนชมนะคะเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการเพิ่มความรู้จากที่ครูได้อธิบายไปนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันนะคะ
คุณเคยมีความรู้สึกนี้กันไหม อยากได้ทั้งสองอย่าง อยากทำทั้งสองอย่าง แต่กลับต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเป็นเพราะคนเราไม่สามารถที่จะทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้ ในทุกๆกิจกรรมที่เราอยากทำล้วนแล้วแต่ใช้เวลาด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นเราจึงต้องมีการจัดสรรทรัพยากรเวลา เพื่อให้ถูกนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การได้มาอย่างแล้วเสียอีกอย่าง ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาส ต้นทุนค่าเสียโอกาส คือต้นทุนเมื่อเราเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วทำให้เราไม่สามารถที่จะทำอีกสิ่งหนึ่งได้ หรือพูดได้ว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาส เป็นต้นทุนของการเลือก เพราะเมื่อเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะไม่สามารถทำอีกสิ่งหนึ่งได้ โดยเหตุผลที่ต้องเลือก ก็เป็นเพราะทรัพยากรเป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้ไม่สามารถทำทุกเรื่อง หรือทำหลายๆเรื่องพร้อมๆกันได้ ตัวอย่างค่าเสียโอกาสง่ายๆ เช่น ปกติคนเราจะมีแฟนได้ครั้งละ1คน คือเงื่อนไขทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ถ้า A เลือก B เป็นแฟน ก็จะไม่สามารถเลือกคนอื่นๆ เป็นแฟนได้อีก จะเห็นว่า A มีค่าเสียโอกาสคือ การไม่ได้เป็นแฟนกับคนอื่น เมื่อเลือก B เป็นแฟน อีกตัวอย่าง เช่น การที่ต้องเลือกระหว่างไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ตนเองชื่นชอบ กับการไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ ถ้าเลือกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เสียโอกาสไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ตนเองชื่นชอบ แต่ถ้าเลือกไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ก็จะทำให้เสียโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ หรือการเลือกทำงาน A ก่อนการทำงาน B มีโอกาสที่งาน A จะกินเวลาของงาน B จนทำให้งาน B เสร็จไม่ทัน แต่ต้นทุนค่าเสียโอกาสซับซ้อนได้มากกว่านั้น เช่น สมมติว่านายซีกำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 และกำลังมองหางานพิเศษเพื่อเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ นายซีอาจใช้เวลาณวันหนึ่งเพื่อทำกิจกรรมต่างๆได้หลายทาง หากสมมติว่าในแต่ละกิจกรรมที่นายซีเลือกทำสามารถตีเป็นเงินได้ เช่น รับจ้างพิมพ์เอกสาร ตีค่าเป็นเงินได้ 200 บาท รับสอนสังคมให้น้องม.1 ตีค่าเป็นเงินได้ 500 บาท รับเลี้ยงเด็ก ตีค่าเป็นเงินได้ 150 บาท ถ้านายซีเลือกรับงานพิมพ์เอกสาร หรือรับจ้างเลี้ยงเด็ก ต้นทุนค่าเสียโอกาสจะเท่ากับ 500 บาท เพราะเสียโอกาสที่จะไปสอนสังคมให้น้องม.1 ซึ่งมีมูลค่าถึง 500 บาท กลับกัน ถ้านายซีเลือกที่จะไปสอนสังคมให้น้องม.1 ต้นทุนค่าเสียโอกาสก็จะเหลือเพียงแค่ 200 บาท ก็เสียทั้งสองอย่าง แต่ทำไมต้นทุนค่าเสียโอกาสถึงแค่ 200 บาทกันนะ นั่นเป็นเพราะต้นทุนค่าเสียโอกาสคือมูลค่าสูงสุดในบรรดาทางเลือกที่สละไป ดังนั้น การรับสอนพิเศษสังคมให้น้องม.1 จึงเป็นทางเลือกที่ให้ประโยชน์กับนายซีมากที่สุด เพราะมีค่าเสียโอกาสต่ำที่สุด จะเห็นว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสเป็นแนวคิดที่สำคัญทางเศรษฐศาสตร์ เพราะการเลือกทุกครั้งมีค่าเสียโอกาสเสมอ แม้ว่าเราจะไม่อยากเลือกเลยก็ตาม
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เรารับชมวิดีโอกันไปแล้ว ครูก็หวังว่าสิ่งที่ครูได้อธิบายไปกับวิดีโอนะคะ จะเป็นการเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะลูก ค่อยๆทำความรู้กับมันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหนูก็กอไปนะคะ เปิดดูซ้ำๆบ่อยๆ ฟังเสียงครูบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จำได้เองนะคะ ทีนี้หลังจากนักเรียนชมวิดีโอแล้วนักเรียนก็มาดูตรงนี้ 2 คำนี้นะคะ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเลย ก็คือกรอบสีเทานี้ก็จะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ กับกรอบสีเขียวคือความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด สองสิ่งนี้มันเป็นยังไงคะ มันขัดแย้งกัน มันตรงข้ามกันนะคะ ทรัพยากรเนี่ยมีน้อย แต่ความต้องการของมนุษย์มีมาก ถ้าเราจะพูดกันแบบให้เข้าใจง่ายๆนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อความต้องการมันมีมาก ยังไงทรัพยากรมันก็ต้องไม่เพียงพอ พอไม่เพียงพอแล้วสิ่งเดียวที่จะต้องเกิดก็คือความขาดแคลนของทรัพยากรนั่นเองนำไปสู่การเลือกใช้ทรัพยากรของมนุษย์มันจำกัดเลยว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องเลือกนะคะบังคับเราเลยว่ามนุษย์จะต้องเลือกทรัพยากรที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์กับตนเองดังนั้นพอมนุษย์ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนคำถามข้างต้นก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะลูกเมื่อหนูจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างทุนเรียนฟรีกับเงิน10ล้านบาทเห็นไหมคะพอหนูต้องเลือกทุนเรียนฟรีหนูก็เสียค่าโอกาสเงิน10ล้านบาทไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าหนูเลือกเงิน10ล้านบาทหนูก็จะเสียค่าโอกาสกับทุนเรียนฟรีไปนั่นเอง นะคะเราจะมาสรุปกัน สรุปอันแรกเลยก็คือความต้องการที่ไม่จำกัดของมนุษย์จะก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างนักเรียนคิดว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างคะความต้องการที่ไม่จำกัดของมนุษย์ แน่นอนมนุษย์ไม่มีความเพียงพอปัญหาที่เกิดขึ้นคือ 1. การขาดแคลนทรัพยากรไงคะลูกถูกต้องไหมคะก็วันนี้เราเรียนเรื่องความขาดแคลนฉะนั้นเมื่อความต้องการของมนุษย์ที่ไม่จำกัดก่อให้เกิดปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรเกิดปัญหาการเลือกใช้ทรัพยากรและก่อให้เกิดปัญหา การเสียค่าโอกาสขึ้นมา ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์การตัดสินใจเลือกใช้ทรัพยากรมีความจำเป็นหรือไม่นักเรียนว่ามีความจำเป็นไหมคะ ตอบเลยอย่างชัดเจนตอบเลยค่ะเราเรียนแล้วมีความจำเป็นไหมคะ มีความจำเป็นนะคะฉะนั้นในทางเศรษฐศาสตร์การเลือกใช้ทรัพยากรมีความจำเป็นมากเพราะทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดเราควรเลือกใช้ทรัพยากรที่มันเหมาะสมกับตัวเราแล้วก็ก่อประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุด คำถามที่3นักเรียนคิดว่าการเห็นความสำคัญของความขาดแคลนการเลือกการเสียโอกาสมีประโยชน์ต่อตนเองไหมคะ แน่นอนว่ามีประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนมันทำให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนควรจะประหยัดกับการใช้ทรัพยากรอย่างไรบ้างนะคะนั่นเองก่อนจากกันวันนี้ทิ้งท้ายปกติแล้วจะไม่ค่อยสั่งงานสักเท่าไหร่นะคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็ขอเก็บคะแนนจากที่ไม่ได้พบกับนักเรียนสักนิดนึงนะคะก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีใบงานให้กับนักเรียนนะคะเป็นใบงานวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะเราจะให้นักเรียนเติมผังความคิดต่อไปนี้ให้ครบและสมบูรณ์ซึ่งไม่ยากเลย นะคะใจความสำคัญตรงนี้ค่ะความสำคัญและประโยชน์เศรษฐศาสตร์คือทรัพยากรธรรมชาติต้องตอบว่าอะไรทรัพยากรธรรมชาติจำกัดหรือไม่จำกัดความต้องการของมนุษย์จำกัดหรือไม่จำกัดหน้าต่อไป เมื่อนักเรียนตอบข้างบนเสร็จแล้วนักเรียนมาดูซิว่าประโยชน์ต่อตนเอง คืออะไรบ้างต่อครอบครัว ต่อท้องถิ่นต่อประเทศแล้วก็ต่อโลกนะคะเมื่อเราเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์การขาดแคลนไป นะคะสไลด์ที่ครูสรุปให้เมื่อสักครู่ให้นักเรียนมาแจกแจงเลยว่าประโยชน์ต่อตนเองมีอะไรบ้างนะคะ แจกแจงกันไปนะคะครูก็ขอฝากใบงานไว้เท่านี้ใบงานชิ้นนี้10 คะแนนนะคะหวังว่านักเรียนจะทำอย่างสวยงามให้นักเรียนทำใส่กระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานหรือสมุดวิชาเศรษฐศาสตร์ก็ได้เอาที่นักเรียนสะดวกนะคะแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามให้เหมาะสมกับคะแนนนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหากโรงเรียนไม่เปิดนะคะแต่ถ้าโรงเรียนเปิดเราจะกลับมาพบกันในชั้นเรียนตามปกติสำหรับวันนี้คุณครูบีจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ